สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนเพจทุกท่าน วันนี้เรามาขอโชคขอลาภ พ่อปู่แม่นางและกุมารกันครับ เมื่อวานไหว้ไปแล้ว วันนี้ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานบ้างนะครับ อ้าวฟ้าใสเด็กน้อย ขอให้ตากันหน่อย ดูนู่น ไปขอหน้าหิ้ง
เนี่ย
เอามา
ดูนะครับว่าจะได้เลขอะไร ปังปังแน่นอนครับงวดนี้
เอาจับพี่จับจับ จับ จับจับ จับพี่จับ ล้วงล้วง
เดี๋ยวนะครับ
เอาคุณอาแกะดู
อ้าวกี่ตัวไหนดู
เอาตัวหนึ่ง
หนึ่งตัวค่ะเล
อ้าว
จับอีกเดี๋ยวนะ จับไปจับนะ
อะไร อะไร
เอาให้ยายหนา
ข 3
เดี๋ยวดูใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยส่งเข้ากล้องหน่อย เลข3นะครับ ตัวต่อไปอ้าวฟ้าใส
เอาให้ยายหนาเอาภาษาจับใหม่
อ้าว ตัวที่2อะไรเนี่ย
6
6ครับ6ได้มาแล้วครับ3 6อีกหนึ่งตัว
เดี๋ยว
เอาหันมาหาตาหน่อยลูก
หันหาตา นี่อยู่นี่หันหาตาก่อน
อ้าวตัวต่อไป
เดี๋ยวรอก่อน
1ครับ1
ปิด
3 6 1นะครับ3ตัวอ้าว2ตัวร่างด้วย
สองตัวล่าง
หันมาหาตาหน่อยลูกหันมาหาตาหน่อยมองไม่เห็นเลยอ้าว
หาตาลันหาตาลันหาตาลัน
เขาจะแกะเองจะแกะเอง
เลขอะไรลูกเลขอะไรให้ตาด้วย เลขอะไรครับไหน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 ขอได้เลขอะไร
ให้ตาไป ให้ดู
เลข0
ดูนะครับ FC ทุกท่าน
ศูนย์
0 ครับ
อีกตัวหนึ่งเขาใส่ตัว
อีกตัวลูกอีกตัวหนึ่ง
เอาให้ยายหนา ให้ยายหนาลูก
ขอให้ปังขอให้ปังนะครับงวดนี้
จะแกะเองเอาแกะมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ๋อจะแกะ
อ้าวอีกตัวครับอีกตัว
มองกล้อง
อ้าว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 ไปไหนอะลูกไปไหน
ให้เขาวางก่อนจะวางเอง
อ๋อวาง
มันทุกพาร์ท
ได้มาแล้วครับ
ศูนย์
อะไรเนี่ย
เลข8
8 2ตัว2ตัว18นะครับ2ตัวล่าง18เอาทีนี้หลานเรียบร้อยแล้วยายมั่งครับยายขอคนละชุดครับ2ตัว2ตัว
08
อ้าว ไม่ค่อยชัด
เอาเดี๋ยว ม้วนก่อนม้วนก่อน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เดี๋ยวม้วนก่อน
ได้หรือยังครับของคุณยายอ่ะ
เดี๋ยวลูกพลอยก่อน เอาไปหาขยะให้หนู
ครับครับครับดูเลยนะครับ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับผม อ้าวของคุณยายตัวที่1 2อีก1ตัวครับ
เลขอะไรวะ
มี มี
มันเลขอะไรอ่ะ ดูเลขอะไรอ่ะ
นะ เดี๋ยวนะครับมองไม่เห็นเดี๋ยวขยายหน่อยขยายหน่อย
เลขอะไร ขยาย
แล้วเราก็เขียนอะไร
อ้าว
อ๋อเลขสอง
เลขอะไรอ่ะ
เด็กตะกี้อะไรครับ
สอง
ตะกี้อะ
สอง
ตัวแรกนะ
ตัวแรกสอง
อ้าวสองเอา22นะครับสำหรับของคุณยายหนึ่งหางเอาขอคุณยายคนครับไหนๆแล้ว อันนี้ของยายนี่นะครับอันนี้ยายนี่มั่งเอา โอ้ย อะไร
เลขห้า
ห้าครับห้าอีกหนึ่งตัว
พยายามมา
มองไม่ค่อยเห็น
เลขสอง
ห้าสำหรับหางนี้52นะครับ เห็นไหมครับเห็น ครับผม สรุป ของ น้องฟ้าใสได้กันเลขอะไรบอกมา
อะไรวะ
ดูแล้วเก็บ
18 18สองตัวล่าง18
ฮะ แล้วสามตัวบน
สามตัวบนเรื่องอะไรวะ
ทำแล้ว
ยังไม่ได้วะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ในวิดีโอครับ
ครับ
<laughs> คุณยายจำไม่ได้ครับผม ครับสำหรับ คลิปนี้ ก็พอแต่แค่นี้นะครับผม ขอให้ไปเสี่ยงโชคกับกันพอเหมาะนะครับ ขอให้ โชคดีฉลองวันตรุษจีนนะครับเฮงเฮงรวยรวยปังปัง มาแน่ๆ เดี๋ยว
เก็บ ให้หมดให้หมด
เดี๋ยว
ศูนย์อะไรวะ
ขอให้พ่อปู่แม่นางและ
08
ข้างล่าง08สามตัวอะไร
กุมาร จงประทานโชคประทานลาภให้แก่ลูกช้าง
3
สามอะไรวะ
เนื่องในวันตรุษจีนด้วยนะครับ
3 2
3 1 3 1 6
สามตัว316 1ล่าง ไอ้สองตัวล่างสำหรับของฟ้าใส18ของคุณยาย
08 22
22และยายคนล่ะ
52
52ครับขอให้ปังๆนะครับงวดนี้ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆอย่าลืมกดติดตามและกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะครับสวัสดีครับขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ